สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต.ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลทีมชาติไทยในรายการคิงคัพและฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกจำนวน 3 คู่ ได้แก่ฝรั่งเศสปะทะออสเตรีย โปแลนด์ปะทะฮอลแลนด์ และโครเอเชียปะทะเดนมาร์ก เริ่มกันที่ฟุตบอลคิงคัพคู่ระหว่างไทยพบมาเลเซีย เตะในสนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่ เวลา 20:30 น.ผลงานล่าสุดของทีมชาติไทยเพิ่งบุกไปแพ้ทีมชาติอุซเบกิสถานไป2-0 หลังจากชนะรวดมา 2 นัด ในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ส่วนทีมชาติมาเลเซียก็ชนะบังกลาเทศมา 4-1 หลังจากที่แพ้บาเลน และชนะเติร์กเมนิสถาน มาในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเช่นกัน ความพร้อมของทีมชาติไทยในชุดนี้ได้ขนตัวหลักผสมกับนักเตะหน้าใหม่ที่โชว์ฟอร์มดีในลีกมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นชนาธิป สงกระสิน กฤษดากาแมน และสุภโชค สารชาติ ส่วนทีมชาติมาเลเซียก็ได้ส่งชุดผสมระหว่างตัวหลักและนักเตะหน้าใหม่มาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นลีลอนคลูนักเตะลูกครึ่งที่ค้าแข้งอยู่ในลีกเช็กซาฟาวี ราชิก และแบรนดอนกันกองกลางตัวเก่ง คู่นี้เป็นเกมที่สุดสำคัญของทีมชาติไทย เพราะไม่สามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียมาได้ถึง 7 ปีแล้ว จึงทำให้นักเตะมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษ ดูได้จากการเรียกชนาธิปและสุภโชคมาติดชุดด้วย นั่นหมายความว่าทีมชาติไทยเอาจริง คู่นี้จึงมองว่าทีมชาติไทยใส่เต็มไม่ยั้งชนะไป2-0 ต่อไปเป็นฟุตบอลรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเริ่มที่คู่แรกระหว่างฝรั่งเศสปะทะออสเตรีย เตะเวลา 01:45 น.ผลงานล่าสุดของทีมชาติฝรั่งเศสเพิ่งแพ้โครเอเชียคาบ้านมา1-0 ส่วนออสเตรียก็บุกไปแพ้เดนมาร์กมาเช่นกัน2-0 ถือว่าผลงานแย่ด้วยกันทั้งคู่ ความพร้อมของฝรั่งเศสจะขาดคาริมเบนเซม่าและกองเต้ที่บาดเจ็บ นอกนั้นตัวหลักถูกเรียกติดกันครบนำโดยคิริยัน เอ็มบัปเป้ ราเอล ราวาน และกองหน้ารูปหล่อโอริวิเย ชิรู ส่วนออสเตรียก็ขนตัวหลักมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นดาวิด อาลาบา มาเซล ซาบิเซอร์ และมาโก อันนาโตวิช คู่นี้เป็นเกมที่ฝรั่งเศสจะกู้ศรัทธาจากแฟนบอลเพราะนัดล่าสุดเพิ่งแพ้คาบ้านมา จึงทำให้ฝรั่งเศสจะเน้นเป็นพิเศษ และประกอบกับนักเตะออสเตรียก็ไม่ได้อันตรายมากนัก จึงมองว่าฝรั่งเศสจะสามารถเก็บชัยได้ไม่ยาก คู่ที่ 2 โปแลนด์ปะทะฮอลแลนด์เตะเวลา 01:45 ผลงานของโปแลนด์ล่าสุดที่เพิ่งเปิดบ้านแพ้เบลเยียมมา1-0 ส่วนฮอลแลนด์ก็เปิดบ้านเฉือนเวลมา3-2 ความพร้อมของโปแลนด์ชุดนี้ก็เรียกตัวหลักมาติดกันครบ อาทิเช่นโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเก่ง ซีรินสกี้ และอาคาริอุส มิลิก ส่วนฮอลแลนด์ก็ได้เรียกตัวหลักมาครบเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิลฟันไดกองหลังตัวเก่ง มัตไทเดริก และแฟรงกี้ เดยอง เกมคู่นี้เป็นโปแลนด์ที่ได้เล่นในบ้าน เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน แต่นั่นไม่ได้ทำให้ได้เปรียบฮอลแลนด์มากนัก เพราะฮอลแลนด์เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพ จึงมองว่าฮอลแลนด์จะสามารถบุกมาชนะได้ คู่สุดท้ายโครเอเชียปะทะเดนมาร์กเตะเวลา 01:45 นาที ผลงานของโครเอเชียพุ่งบุกไปชนะฝรั่งเศส1-0 ส่วนเดนมาร์กก็เปิดบ้านชนะออสเตรียมาได้2-0 เช่นกัน ความพร้อมของโครเอเชียชุดนี้ก็ได้เรียกตัวหลักมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดริช มาเตโอ โคมาซิต และมิลา ออสซิต ส่วนเดนมาร์กก็ได้เรียกสตาร์ดังของทีมมาอย่างครบครันเช่นกัน คริสเตียน อีดิกเซน อันเดรส คริสเตียนเซน และปีแอร์ ฮอยเบิร์ก คู่นี้เป็นเกมที่สูสีกันอย่างมาก และฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ แต่โครเอเชียน่าจะมีความได้เปรียบกว่าเล็กน้อย เพราะได้เล่นในบ้านจึงมองว่าโครเอเชียมีสิทธิ์เฉือนชนะไปได้ ถ้าดูและฟังแล้วถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ